สวัสดีค่ะ มาพบกับโบนะคะ ในชั่วโมงของวิทยาศาสตร์เชิงปฏิบัติการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทบทวนต่อจากชั่วโมงที่แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกสมองกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายนะคะของคำว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มีตัวตนนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ จะต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตต่างๆนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ สิ่งมีชีวิตที่มีสองชนิดขึ้นไปนะคะ อาศัยอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น บริเวณสนามหญ้าก็จะมีพวกไส้เดือน มีตั๊กแตน มีหนอน หรือแม้กระทั่งบริเวณต้นไม้นะคะ ก็อาจจะมีพวกแมลงนะคะ แมลงที่กินใบไม้นะคะ มีตั๊กแตนนะคะ มีหนอน หรือว่ามีนกนะคะ ก็พวกนี้ก็จะจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือแม้ในน้ำเองเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ กุ้งหอยปูปลานะคะ หรือแม้กระทั่งพืชน้ำต่างๆนะคะ พวกนี้ถ้าอยู่รวมกันนะคะ ก็จัดว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะคะ ลักษณะบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ เราจะเรียกว่าแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างภาพนี้ก็คือในแหล่งน้ำนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับทั้งกลุ่มสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าระบบนิเวศนั่นเองนะ จากภาพนี้นักเรียนลองดูสิลูกว่านะคะ มีกลุ่มสิ่งมีชีวิตกี่ชนิด และสิ่งที่ไม่มีชีวิตกี่ชนิดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองนับดูนะลูกว่ามีสิ่งมีชีวิตกี่ชนิด และสิ่งที่ไม่มีชีวิตกี่ชนิด อ่า จากภาพนะคะ สิ่งมีชีวิตมีทั้งหมดกี่ชนิดลูก เด็กๆนับได้กี่ชนิดเอ่ย เฉลยนะคะ นั่นก็คือ เก้า ชนิดนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้าง นี่นะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ แมลงปอ สอง ผีเสื้อนะคะ สาม เต่า สี่ ปลา ห้า กุ้งนะคะ หก ปู เจ็ด หอย แปด ก็คือพืชนะคะ พืชน้ำชนิดต่างๆ และเก้าก็คือกบนั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่นน้ำ อากาศ ดิน ก้อนหิน เป็นต้นนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายแทนสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งการเขียนเครื่องหมายต่อไปนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันนั่นเอง โดยก็จะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะหมายถึงการได้รับประโยชน์นะคะ จากอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะหมายถึงการเสียผลประโยชน์จากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าเสียผลประโยชน์ให้อีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือศูนย์นะคะ ศูนย์ก็คือการที่ไม่ได้ประโยชน์ แล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์นั่นเองค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ภาวะด้วยกันนะคะ ก็หนึ่งนะคะ นั่นก็คือภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตต่างจะได้รับประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ อย่างเช่นผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ผีเสื้อเนี่ยก็จะมีการดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ส่วนดอกไม้นะคะ ก็จะอาศัยผีเสื้อนะคะ โดยการช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้นั่นเอง หรือว่านกเอี้ยงกับควายนะคะ นกเอี้ยงเนี่ยก็จะจับแมลงบนหลังควายกินเป็นอาหาร ส่วนควายเนี่ยก็จะไม่ถูกแมลงรบกวนนั่นเองค่ะ มาดูภาวะที่สองนะคะ ก็คือภาวะพึ่งพากันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตจะต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะคะ แล้วก็จะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าต่างฝ่ายต่างแยกออกจากกันเมื่อไหร่นะคะ ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อแยกออกจากกันไม่ได้และได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ก็จะเป็นภาวะพึ่งพากัน เครื่องหมายสัญลักษณ์ก็จะแทนคือบวกและบวกนั่นเองนะคะ เช่นรากับสาหร่ายนะคะ โดยสาหร่ายเนี่ยก็จะสร้างอาหารได้เองนะคะ โดยที่อาศัยความชื้นจากรา ส่วนราเนี่ยก็จะได้รับอาหารจากสาหร่ายนั่นเองค่ะ มาดูภาวะอิงอาศัยนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะคะ ก็ยกตัวอย่างนะลูก อย่างเช่นฉลามกับเหาฉลามนะคะ โดยเหาฉลามเนี่ยก็จะอาศัยกินเศษอาหารจากฉลามนะคะ แต่ว่าฉลามเนี่ยก็จะไม่ได้ประโยชน์นะคะ และก็ไม่เสียประโยชน์ ส่วนเหาฉลามเนี่ยก็คือปลาทะเลชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีอวัยวะที่ใช้สำหรับในการดูดติดกับสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่นะคะ ก็จะได้รับประโยชน์นะคะ เพราะว่าได้รับเศษอาหารจากฉลามนั่นเองนะคะ ซึ่งภาวะอิงอาศัยนี้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์นั่นก็คือเขียนเครื่องหมายก็คือบวกนะคะ ส่วนไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นั่นก็คือเครื่องหมายศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สัญลักษณ์ก็คือบวกกับศูนย์นั่นเองค่ะ มาดูภาวะที่สี่นะคะ ภาวะการล่าเหยื่อนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รับประโยชน์นะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เสียผลประโยชน์นะคะ ซึ่งฝ่ายที่จะได้รับประโยชน์นะคะ เราจะเรียกว่าผู้ล่า ส่วนฝ่ายที่เสียผลประโยชน์นะคะ เราจะเรียกว่าเหยื่อนะคะ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวนะคะ ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ล่าและเป็นเหยื่อ มีกี่ชนิดเอ่ย ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นไก่กับหนอนนะคะ ไก่เนี่ยก็จะเป็นผู้ล่า ส่วนหนอนเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อนะคะ หรือว่าแมวกับหนูนะคะ แมวเนี่ยก็จะเป็นผู้ล่า ส่วนหนูเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อนั่นเองค่ะ ภาวะปรสิตนะคะ ภาวะปรสิตเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะ มารวมอยู่ด้วยกันนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตนะคะ ชนิดหนึ่งเนี่ยก็จะไปอาศัย อยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ โดยผู้ที่อาศัยเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือบวกนะคะ และผู้ที่ถูกอาศัยนะคะ มักจะเสียผลประโยชน์นะคะ อย่างเช่นกาฝากกับต้นไม้นะคะ โดยกาฝากเนี่ยก็จะเป็นผู้ได้ประโยชน์นะคะ โดยก็จะทำการดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุอาหารนะคะ จากต้นไม้ ส่วนต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นผู้เสียประโยชน์นะคะ ก็คือจะสูญเสียน้ำแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆนั่นเอง ซึ่งภาวะปรสิตนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทย่อยๆนะคะ ได้แก่ภาวะปรสิตภายในนะคะ มีภาวะปรสิตภายนอก แล้วก็ภาวะปรสิตในเซลล์นะคะ ภายในนะคะ ก็อย่างเช่นพวกแบคทีเรียพยาธิต่างๆนะคะ ส่วนภายนอกเนี่ยก็อย่างเช่นพวกปลิง เห็บหมัดพวกนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งยุงนะคะ ก็จะเป็นภาวะปรสิตภายนอกนะคะ ส่วนภาวะปรสิตในเซลล์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นไวรัสนั่นเองค่ะ สำหรับภาวะแข่งขันนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน ซึ่งอาจจะมีสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันหรือว่าต่างชนิดกันนะคะ มีความต้องการปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกัน และปัจจัยนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งต่างฝ่ายก็จะต่างแข่งขันกันนะคะ เพื่อที่จะแสวงหาปัจจัยที่ต้องการในการดำรงชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นต้นไม้ที่ปลูกรวมกันอยู่ในพื้นที่ที่มันจำกัดนะคะ ก็จะมีความพยายามในการเจริญเติบโตทำให้ ต้นไม้เนี่ยสามารถสูงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไปรับแสงแดดนั่นเองนะคะ หรือว่าฝูงปลานะคะ ก็จะแย่งกันในการตะครุบเหยื่อ ก็จะมีทั้งนะคะการแข่งแย่งแข่งขันกันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แล้วก็การแข่งแย่งแข่งขันกันระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกันนะคะ โดยถ้าเป็นการแข่งแย่งแข่งขันนะคะ ระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเนี่ยก็อย่างเช่นการแย่งอาหารนะคะ ภายในฝูงหมาป่าหรือว่าการแย่งดินแดนอาณาเขตของสิงโตนั่นเอง ถ้าเป็นการแย่งแข่งขันระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกันนะคะ ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น การแย่งอาหารของเสือและสิงโตนะคะ ซึ่งก็จะมีแหล่งอาหารประเภทเดียวกัน หรือการแข่งแย่งของแสงแดดของต้นไม้เป็นต้นนั่นเองค่ะ ภาวะที่เจ็ดนะคะ ภาวะเป็นกลางนะคะ ก็จะเป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนกกับกระต่ายนะคะ จะสามารถอยู่ในบริเวณแหล่งที่อยู่เดียวกันได้นะคะ อย่างเช่นบริเวณทุ่งหญ้านะคะ ก็ต่างฝ่ายนะคะ ต่างไม่ได้แล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนนะคะ ก็คือศูนย์กับศูนย์นั่นเองนะคะ ไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์ ส่วนภาวะที่แปดนะคะ เป็นภาวะต่อต้าน ก็จะเป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายนะคะอ่าก็จะมีอิทธิพลนะคะ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะมีอิทธิพลนะคะ อ่าอย่างเช่นรานะคะ แพนิซิเลียมนะคะ ก็จะมีการหลั่งสารยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ซึ่งนะคะฝ่ายที่มีอิทธิพลกว่าเนี่ยนะคะ ก็จะมีอ่า ไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์นะคะ ก็คือจะได้เป็นศูนย์นะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ถูกอิทธิพลกบเนี่ยก็จะเป็นเสียผลประโยชน์นะคะ นั่นก็คือใส่เครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบบทเรียนในวันนี้กันนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถตอบคำถามได้หรือไม่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเกมนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพเหาฉลามกับฉลาม นะคะ เด็กๆคิดว่านะคะเหาฉลามกับฉลามเนี่ยอยู่ในภาวะใดนะคะ ระหว่าง A ภาวะอิงอาศัย B ภาวะปรสิต C ภาวะแข่งขัน และ D ภาวะพึ่งพากัน เด็กๆหลายคนนะคะ ตอบถูกต้องนะคะ และใครที่ตอบถูกต้องเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นั่นก็คือ ภาวะอิงอาศัยนั่นเองค่ะ ต่อมากระต่ายในทุ่งหญ้านะคะ กระต่ายเนี่ยดำรงชีวิตอยู่บริเวณทุ่งหญ้านะคะ เป็นภาวะใดเอ่ยนะคะ ระหว่าง A ภาวะแข่งขัน B ภาวะเป็นกลาง C ภาวะการล่าเหยื่อ และ D ภาวะปรสิต เก่งมากๆเลยนะคะ หลายๆคนตอบถูกต้องนะคะอ่าข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ภาวะเป็นกลางนั่นเองนะคะ ภาวะเป็นกลางก็คือสามารถดำรงชีวิตอยู่นะคะ บริเวณนั้นได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์กับใครนั่นเอง มาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้ก็คือปลวกกับโปรโตซัว นะคะปลวกกับโปรโตซัวเนี่ยนะคะ จะอยู่ในภาวะใดเอ่ย ระหว่าง A ภาวะแข่งขัน B ภาวะต่อต้าน C ภาวะพึ่งพากัน หรือว่า D นะคะการได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ C นั่นเองนะคะ เป็นภาวะพึ่งพากันนะคะ ก็จะเป็นบวกกับบวกก็คือได้ ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยโปรโตซัวเนี่ยก็จะสายอาศัยนะคะ โปรโตซัวเนี่ยจะอาศัยกินอาหารนะคะ ในปลวก ส่วนปลวกเนี่ยก็จะ ได้รับประโยชน์จากโปรโตซัวนั่นก็คือโปรโตซัวเนี่ยจะไปช่วยย่อยพวกไม้พวกกระดาษนะคะ ที่ปลวกเนี่ยกินเข้าไปนั่นเองค่ะ มาดูภาพนี้กันเลย ภาพนี้นะคะ เด็กๆดูแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะ นั่นก็คือผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ผีเสื้อกับดอกไม้เนี่ยอยู่ในภาวะใดลูก ระหว่าง A ภาวะพึ่งพากัน B ภาวะการล่าเหยื่อ C ภาวะปรสิต หรือว่า D ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน อ่า มาดูเฉลยกันเลยค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ก็ตอบคือ ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็จะเขียนเครื่องหมายสัญลักษณ์ก็คือบวกกับบวกนะคะ นั่นก็คือนะคะผีเสื้อเนี่ยก็จะได้รับน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ ส่วนดอกไม้เนี่ยก็จะได้รับการผสมเกสรนะคะ โดยผีเสื้อนั่นเอง ต่อมานะคะ สิงโตกับม้าลาย สิงโตกับม้าลายนะคะ จะอยู่ในภาวะใดลูก ระหว่าง A ภาวะการล่าเหยื่อ B ภาวะปรสิต C ภาวะพึ่งพากัน หรือว่า D นะคะ ภาวะอิงอาศัย คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ ภาวะการล่าเหยื่อนะคะ โดยผู้ล่าเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์นั่นก็คือสิงโตนั่นเอง ส่วนผู้ที่เสียผลประโยชน์นะคะ เราจะเรียกว่าผู้ถูกล่านะคะ นั่นก็คือม้าลายนั่นเองค่ะ ภาพนี้นะคะ เห็บกับสุนัขนะคะ เห็บเนี่ยมักจะกัดกินเลือดของสุนัขใช่ไหมลูก อยู่ในภาวะใดเอ่ย ระหว่าง A ภาวะอิงอาศัย B ภาวะแข่งขัน C ภาวะปรสิต หรือว่า D ภาวะต่อต้าน คำตอบของภาพนี้นะคะ เห็บกับสุนัขนั่นก็คืออยู่ในภาวะ ปรสิตนั่นเองนะคะ โดยนะคะภาวะปรสิตนี้นะคะ เห็บเนี่ยก็จะทำการดูดเลือดของสุนัขนะคะ เห็บเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์นั่นก็คือบวกนั่นเอง ส่วนสุนัขนะคะ เสียผลประโยชน์ก็คือเสียเลือดนะคะให้เห็บนะคะ นั่นก็คือสุนัขก็จะใส่เครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ การแย่งที่อยู่ของกวางนะคะ กวางเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะ ต้องการแหล่งที่อยู่นะคะ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแย่งชิงที่อยู่กันนะคะ ซึ่งภาวะนี้ก็จะอยู่ในภาวะใดลูก ระหว่าง A ภาวะต่อต้าน B ภาวะพึ่งพากัน C ภาวะแข่งขัน หรือว่า D ภาวะการล่าเหยื่อ คำตอบของภาพนี้นะคะ ก็คือ ภาวะแข่งขันนั่นเองนะคะ ภาวะนี้ก็จะเกิดการแย่งชิงแหล่งที่อยู่หรือว่าแหล่งอาหารนะคะ ซึ่งก็จัดเป็นภาวะนะคะ การแข่งขันนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ทั้งพืชและสัตว์ในระบบนิเวศเนี่ยก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนะคะ อย่างเช่นมดกินซากแมลงที่ตาย จิ้งจกกินแมลงเป็นอาหาร วัวกินหญ้า และต้นไม้เนี่ยก็เจริญเติบโตนะคะ ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตนะคะ เมื่อมีการพิจารณาจากลักษณะการอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศเนี่ย ก็จะพบว่ามีทั้งความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน การเป็นศัตรูนะคะ ไม่พึ่งพากัน ไม่เป็นศัตรูกันนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งก็จะได้รับประโยชน์ แต่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งก็จะเสียผลประโยชน์ หรือพบว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ได้ประโยชน์ แต่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมานะคะ ก็สามารถพบได้ในระบบนิเวศนะคะ ตั้งแต่ในระบบนิเวศขนาดเล็ก ไปจนในระบบนิเวศขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงขนาดของประชากรในระบบนิเวศนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับการทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะลูกในชั่วโมงหน้านะคะ ซึ่งชั่วโมงหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะมานำการทำการเฉลยนะคะ บทเรียนนะคะ แนวข้อสอบที่ ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปทำนะคะ เอกสารที่มีการแจกจ่ายให้นักเรียนกลับไปทำนะลูกนะ ในชั่วโมงหน้าก็ให้นักเรียนติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยร่วมกันนะคะลูก สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เชิงปฏิบัติการแล้ว วันนี้สวัสดีค่ะ